นี่รอดูตึกไหนมีไหม ฮะ วันนี้
วันนี้ทุกคนน่าจะปรับตัวได้ดีขึ้นนะคะเมื่อวานมัน
และเป็นที่น่าสนใจมากคือ
วันทำงานวันแรก
ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยมีความหวั่นวิตกกับตึกราชการ เป็นเพราะอะไรเหรอ เป็นเพราะอะไร
มันเพราะเห็นตึกสตง.นะคะ
ฮะ ทำไมท่านไม่เชื่อมั่นในตึกราชการเหรอ ตึกราชการมันต้องแข็งแรงนะ ฮะ ไอ้ที่ร้อนแรงเมื่อวานนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วรายงานจากตึกราชการ
ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ยกเว้นที่ช่อง3มีความเปราะบางทางจิตใจนิดหน่อย ศูนย์ราชการ
นี่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคารเอค่ะซึ่ง
แล้วไปเลือกันอีก
ว่าตึกมันเอียง <laughs> คือรูปแบบรูปทรงเขาเป็นตึกเอียงอยู่แล้ว มันหมายถึงการออกแบบอะ
น้องลองอ่านใน สคริปต์ข่าวที
เดี๋ยวค่ะ
่มันมีนายกสมาคม วิศวกรรมสถานท่านบอกว่านั่งทำงานอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวที่พี่หาตรงนี้สักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวนะคะเมื่อเช้าไปยัง
ก็เห็นมันมาตลอดมันเอียงอยู่แล้ว มันเป็นการออกแบบใช่ไหม
ใช่เป็นการออกแบบคือหลายท่านนะบอกว่ารู้ว่ามันเอียงอยู่แล้วหมายถึงออกแบบให้เอียงแต่กำลังสังเกตว่าเฮ้ยมันเอียงเพิ่มขึ้นหรือเปล่า <laughs>
ฮะนี่ไง สงสัยเอาวันนี้ไม่มีใช่ไหมเองต้องขึ้นหน่อยแฟ้มภาพวันจันทร์ เดี๋ยวคนนึกว่าปัจจุบันน้องคิดวันนี้มีไหม
ค่ะ ไม่มีนะมีไหมคะคุณผู้ชมมีตรงไหนยังไงไหม
เอายังไง
แต่ว่าคุณหมอทางจิตวิทยาท่านก็ออกมาอธิบายแล้วว่าบางทีมันเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะสมอง
น้องพูดถึงกระทรวงแรงงานไปได้ไหม เป็นอีกตึกหนึ่งซึ่งเมื่อวาน ความจริงท่านนายกนะเอาไปดูโพสต์ท่านนายก ขอโพสต์นายก นอกจากแถลงแล้ว กรณีเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแตกตื่นตอนรอบเที่ยงรอบเช้า นายกก็ยังโพสต์ด้วยนะ
ค่ะ
โพสต์ว่าให้ฟังจากคำสั่งของอะไรนะ พี่ดูอยู่
ถ้าไม่แน่ใจให้ถามไปที่กรมโยธาธิการและปภ.เพื่อเข้าร่วมตรวจสอบตึก
นี่ เพื่อจะได้ไม่สร้างความกังวลมีอะไรอีก เหมือนกับว่าหรือใคร ที่บอกว่า ไม่ใช่ไปสั่งอพยพสุ่มสี่สุ่มห้าคล้ายๆอย่างนั้นน่ะ ใครพูดนะเมื่อวานไม่ปอพก็นายกก็ชัดคุณชัชชาติ นี่ไง คือ แต่กระทรวงแรงงานเป็นกรณีพิเศษเมื่อวาน คือ ไม่ใช้เลย work from home ไปเลยน้อง
ใช่ค่ะท่าน
น้องดูข้อมูล
รัฐมนตรีพิพัฒน์ค่ะท่านน่ะ เดินทางเข้ามาทำงานที่กระทรวงแต่ท่านน่ะย้ายที่ทำงานจากชั้น 6 ของตึก 15 ชั้นท่านมาอยู่ที่ตึก 5 ชั้นที่สร้างใหม่ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
แล้ว
แล้วท่านก็ถามถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ นักข่าวถามท่านนะคะเพราะท่านทราบใช่ไหมคะว่าที่กระทรวงแรงงานเนี่ยคือบุคลากรที่อยู่ตึก15ชั้นโดยเฉพาะชั้น13เนี่ยหลายคนบอกว่ารู้สึกว่าตึกมันสั่นก็เลยอพยพลงมาอยู่ข้างล่างแล้วมันตามมาด้วยคำสั่งปิดตึกปิดลิฟต์เนี่ยค่ะ
อืม อืม
ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์ท่านบอก เจ้าหน้าที่จะ work from home จนกว่าจะได้รับการยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าปลอดภัย แล้วถ้าหากว่ายังทำงานที่ตึกไม่ได้มีการติดต่อกับกทม.เอาไว้แล้วว่าจะย้ายเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานให้ไปทำงานให้ไปให้บริการประชาชนที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงชั่วคราวก่อน
ไปทำงานศูนย์ไทยญี่ปุ่นเลยเหรอ
ชั่วคราวท่านบอก
ชั่วคราว
ค่ะ
ตึกประกันสังคมเป็นยังไง เมื่อวานนี้มีล่ำลือกันนะ ตึกประกันสังคมเนี่ยในข่าวนี้ก็มีนะน้องเดี๋ยวพี่หานิดนึง
ตึกประกันสังคมพื้นที่3ซึ่งสูง12ชั้นก็อพยพคนลงจากตึกแล้วก็ให้กลับบ้านเหมือนกันค่ะ
อืม
สำนักงานประกันสังคมพื้นที่3
ไม่มีรายงานเรื่องตึกที่ประกันสังคมเป็นเจ้าของใช่ไหม
ที่ตรงพระราม 9สกายไนน์
เป็นยังไงบ้างกับตึกนั้นน่ะ เดี๋ยวผมอ่านตรงนี้นิดนึง นี่ไงไอ้ตรงศูนย์ราชการเนี่ย คุณธเนศ บอกเนี่ยน้อง
คุณธเนศเป็น
วิศวะ
นายกสภาวิศวกรค่ะ
ส่วนตัวนั่งทำงานที่ตึกที่อาคารเนี่ย
คือคุณธเนศ
หมายถึงที่ศูนย์ราชการนะ
ที่ศูนย์ราชการอยู่ซีกขวาคุณธเนศทำงานอยู่ตึกนี้ซีกขวา
คุ้นตารอยร้าวของอาคารแห่งนี้มาแล้วเพราะทำงานมาเป็น10 กว่าปีรอยร้าวเก่า
คือ
ร้าวเก่า
เห็นตำแหน่งที่มันยืดอยู่แล้ว
อืม
เห็นตำแหน่งที่มันแยกอยู่เดิมแล้ว
อืม
และคุณธเนศก็ยืนยันว่ามันเป็นการออกแบบให้สามารถยืดหยุ่นได้คือในมุมวิศวกรบางทีท่านก็อธิบายว่าการที่มีรอยร้าวอ่ะมันดีกว่าไม่มีมันเหมือนกับแสดงให้เห็นถึงการยืดหยุ่น
อืม อืม อืม
เนี่ยคุณธเนศก็เลยอธิบายอย่างเงี้ยค่ะว่า
อืม
มันมีตำแหน่งแยกอยู่เดิมแล้วมันเป็นการออกแบบให้มันยืดหยุ่นได้รอยแยกมันเกิดตั้งแต่ก่อสร้างรอยแตกใหม่เนี่ยมันไม่มีเลย
อืม
แล้วก็จะนั่งทำงานที่นี่ต่อไป
อืม น้องว่าไปแป๊บหนึ่งได้ไหมพี่ไปสั่งงานท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะ ขอความร่วมมือเอ๊ะทำไมเดินแล้วเวียนเวียน อ๋อขาดพลังงานไม่เกี่ยว
นี่ใบรีบมองน้ำในขวดนี้
ขาดพลังงาน
<laughs> ใช่ไหมคะคุณผู้ชม คุณธเนศยืนยันว่าที่อาคารศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะบอกว่ารอยร้าวเนี่ยมันไม่ได้เกิดที่เสา และคานที่เป็นโครงสร้างหลักของตัวอาคารมันเหมือนเป็นแค่ริ้วเล็กๆเท่านั้นแล้วมันไม่ได้เกิดเป็นโพรงจนมองเห็นทะลุกำแพงซึ่งแน่นอนเดี๋ยวต้องมีการฉาบรอยร้าวใหม่แต่จะรอหลังจากหมด after shock ซะก่อน พอ after shock มันยังมีต่อเนื่องเล็กๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณธเนศก็เลยบอกว่ารอยร้าวเนี่ยเดี๋ยว จะรอฉาบหลังหมด after shock คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมานะคะ พี่ยุทธออกไปพักผ่อนข้างนอกแป๊บหนึ่งไปดูข้อมูล มันแยกใช่ไหมคะเช้านี้ทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหมคะคุณผู้ชมรู้สึกอะไรไหมคะ รู้สึกอะไรกันไหม ไม่รู้สึกอะไรด้วยอ๋อวันนี้วัน April Fool's Day ด้วยคุณผู้ชมบอก ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมแต่นี่ตำรวจไซเบอร์เขาออกมาเตือนนะคะถ้าเกิดว่าเราเล่น April Fool's Day แล้วมันเกิดเหตุแบบ <laughs> สร้างความตื่นตระหนกนี่เขาบอกจับติดคุกเลยนะ เพราะว่าเราเพิ่ง จะเกิดเหตุแผ่นดินไหวมา เราเพิ่งจะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว วันนี้ห้ามเล่นเนาะ เป็นรอยร้าวที่อยู่ในใจคุณผู้ชมบอก นะ ซึ้งเลยซึ้งใจเลยไหมคะเป็นรอยร้าวที่อยู่ในใจ